คำเตือนนะครับผม คลิปนี้มีคำหยาบคายนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะฮะ ไอ้เหี้ยแต่กูชอบเพลงมันเพลงมันเพลงมันน่ารักจังวะ
น่ารักแก
<laughs> เออเพลงมันน่ารักจังวะ
น่ารัก
คือไงเพนเพนกวินสองตัวนี้มันโดนผูกติดกันเหรอ กูเป็นตัวไหนเนี่ย กูเป็นตัวเขียวเหรอ เอ้ยแล้วไม่ไปฝั่งไม่ลองไม่ไปฝั่ง <laughs> ไม่ลองไปฝั่งซ้ายดูเหรอ
ไปไป แต่มันไปทางต่ออยู่นู่นน่ะไอ้เหี้ย
เอ้ยกูอยากไปดูฝั่งฝั่งซ้ายเป็นยังไงวะ เฮ้ยไอ้เหี้ยเพนกวินเด็ก อ๋อเล่นกับมันไม่ได้ อ๋อมันเป็นหมู่บ้านเพนกวินเหรอ ไอ้เหี้ยน่ารักจังวะ เฮ้ยมึงทำอะไรอะ
ดึงเชือกไง
แล้วกดไงอะ
กดคิวกดคิว
กดไง เอากูดึงไม่เห็นได้เลย เฮ้ยกูดึงไม่ได้
ต้องไปลองตรงไอ้นี่เว้ย หยาบ
<laughs> ไอสัตว์น่ารักที่หว่าไอ้เหี้ย
ก็น่ารักบอกเลย
มึงต้องกด S แล้วก็สวิงกูเหรอ ช่วยด้วย
หน้ามูดูอยู่เลย
ไอ้เหี้ยกูขึ้นไม่ได้
หนึ่งสองสาม
ไอสัตว์เอ้ยไอ้เหี้ย
กด S ดิ
ได้ไหมอ๋อถ้าถ้าเกิดว่านั่งตอนห้อยอย่างนี้มันจะไม่ขยับ เฮ้ย หนึ่ง
หนึ่งสอง
สอง
สาม
เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสอง
สอง
สามโอเค
เออ
หนึ่งสองสาม
โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยแค่ตรงนี้ก็ยากแล้วไอ้สัตว์ขึ้นมา
ช่วยกูด้วย ติดอยู่ในลิฟต์
อ่ะ
หนึ่งสองสาม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรปลอดภัยปลอดภัยอย่างน้อยกูก็ดึงมันขึ้นได้
เออ ดึงกูได้มึงดึงกูได้มึงดึงกูได้เออ
อ๋อต้องชิป ต้องชิปฝั่งไอ้เหี้ยต้องชิปฝั่งขวาด้วยนะไอ้เหี้ยชิปซ้ายไม่ได้
ซ้ายขวาโอ้โหเหี้ยโคตรอันนี้อ้า
เออ เองอ่ะมึงอยู่ตรงกลางนะแล้วมึงก็นั่งไว้นั่งแช่ไว้
เออเออกูรู้แล้วกูรู้แล้วกูรู้แล้วมึงเหวี่ยงไปให้หมุนหมุนเลย
เนี่ยเหรอ
ไม่ไม่หมุนอีกทางดิหมุนอีกทางดิ
หมุนในข้างเหรอ
เออเอออย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ยแหละเออเนี่ยแหละเออเออไป
เนี่ยนะ ไปแล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว
สิบห้าสิบห้า
อ้าอ้านั่งไว้ ชิบหายแล้วเอ้ยได้เหรอ โอ้ยเหี้ยเกือบไปเลยสัตว์เราจะขึ้นไปถึงข้างบนได้จริงๆเหรอวะ หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สอง
ไอ้เหี้ยเกือบไปแล้ว
สอง
เอ้ยได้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 
ดึงกูดึงกูขึ้นไว้ดึงกูขึ้นไว้
อันนี้กูว่าโดดไม่ถึงเอ๊ะ
ถึงใช่ไหมเนี่ย
หรือว่าจะเอาเหวี่ยงเอาเอาแน่ใจเอาเหวี่ยงปะ
ได้ เทคนิคเทคนิค
เทคนิค
คิติโค
เอ้ยเอ้ยเอ้ยได้ได้ มันโดดเชี่ย
เราจะขึ้นยังไงอะ
เออนี่ถึงเหรอวะ
ถึงเหรอวะ
เออ อ๋อถ้าโดดพร้อมกันถึงอยู่นะหรือเปล่าวะถ้าถ้ามึงจะไปมึงบอกบอกด้วยนะ
หนึ่ง สอง สาม
เอ้ยมันจัดจ้า ยี่สิบสี่เมตรแล้วท้อยเหี้ย ได้ปะ
คุณพลังกันก่อนเว้ย
จริงเหรอพี่
รวมพลังชาร์จชาร์จพลังก่อนชาร์จพลังก่อน
จริงโชค
เออ
<laughs>
ปกติเกมที่มันต้องไอ้เหี้ยกระโดดวิ่งขึ้นไปคนเดียวนี่มันก็ยากอยู่เลยไอ้สัตว์เหี้ยนี่ต้องสองคน
มึงไม่แกะเชือกก่อนวะไอ้เหี้ย
เออทำไมไม่แกะเชือกก่อนเดินวะไอ้เหี้ยเออหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
ยุบคู่
เหมือนบอลฮา
สามสิบเมตรไปทอยสามสิบเมตรสามสิบเมตรไปวันวันนี้เรา
โอเคสามสิบเมตร
โอเคแผนเดิมตรงกลาง
เอามา เดิม
อ่ะ
อ้าว
<laughs> ดึงดึงกูขึ้นก่อนดึงกูขึ้นก่อน
จะยากแล้วอันนี้ยากแล้ว เราจะนับกันยังไงดีเหี้ย
จะจับจังหวะยังไงดีวะไอ้เหี้ยเออนั่นดิสามสองหนึ่งแล้วกระโดดสาม สองหนึ่งไป <laughs>
อันนี้ก็ไม่พอ
พร้อมเอ้ยใกล้ใกล้ใกล้เคียงอยู่ใกล้เคียงอยู่ไอ้เหี้ยมันจะโดดเดินมันนั่งทำเหี้ยอะไรแล้ว
ละ
เฮ้ยใกล้นั่งนั่งนั่ง
ดึงกูขึ้นด้วย
เราลองแบบหนึ่งสองสามแล้วก็กระโดดไปข้างหน้าพร้อมกันเลยไหมไม่ต้องกระโดดช้าละ
เออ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 
หนึ่ง สองสาม เอ้ยได้เอ้ยได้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 อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เออว่ะ
อันนี้ก็เหมือนเหมือนเดิมเหมือนเดิมสูตรเดิมหนึ่ง สอง สาม เอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเอาไปเลยไปเลยเฮ้ยเดี๋ยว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 
เฮ้ย เฮ้ยแต่นี้ถึงเหรอวะ
ว่าต้องโมเมนตัมแบบแรงมากๆอ่ะ
ชาร์จเลยรอชาร์จนานๆเลย ว้าว
เอาเลย
ว้าวว้าวว้าว โอเคแล้วแต่มึงเลยเนี่ย
มึงจะเป็นหนึ่งเดียวกับแสงอ่ะ กูถึงจะไปอ่ะ
<laughs> ไปเลย speeder เฮ้ย
เนี่ย
เฮ้ยถึงแล้วสามสิบเมตรเรา สามสิบเมตรไอ้เหี้ยถึงแล้ว
แต่เราไม่มีโอกาสตกไปแล้วนะเว้ย
<laughs>
โอ้งตาย
เมื่อกี้มึงพูดว่าเหี้ยอะไรนะเราไม่มีโอกาสตกลงมาแล้ว
เราไม่มีทางตก
กูเดินไม่ไหวแล้ว
ลากไป
กูกูเดินไม่ไหวแล้วเพื่อน
ลุกขึ้น โอ้ร้อนเลยอ่ะร้อนเผาเลย้อ่ะ
โอ ไอ้เหี้ยเดิน
หน้าปุ๊บมึงเตรียมพร้อมเลยนะมึงมึงจับจังหวะนะ
อ่ะ เอ้ย
ไงเป็นไง
โคตรพร้อมเพรียงเอาว่า ประสบการณ์ว่ะ เจนยานทิพย์เอ้ย
เป็นไงเป็นไง
เอาว่าเอาว่าเอาว่า
อันนี้อันนี้ต้องเหวี่ยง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 
ฉันเชื่อใจในตัวนาย บี หนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่ากดดัน
<laughs> อืม เฮ้ย
เป็นไง
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ต้องกระโดดพร้อมกันไม่งั้นมันลื่น เนี่ยกูว่าอย่างเงี้ยได้ทอย เอาลองเกาะดูตรง
เราเรากระโดดเรากระโดดเรากระโดดพร้อมกันนะ
อ่ะหนึ่งสองสาม มึงเกาะได้ใช่ไหม
อ่ากด E เออเออเออเห็นนะแล้วเดี๋ยวเหวี่ยงเออนี่ เออเออ
เออเออกูจะล่วงแล้วจะจะจะกูปล่อยแล้วนะโอเค
เออไปเลยไปเลย
อ๋อทอยมันมีมันมีเขาเรียกอะไรนะมันมีแรงแรงเกาะอยู่เว้ยถ้าเกาะนานๆตัวจะแดงเว้ยถ้าเกิดว่าแดงเรื่อยๆแล้วกูว่ามันน่าจะไม่ไหวมันน่าจะปล่อยมือแน่เลย
อ่าอันนี้เราต้องทำไงจะเหวี่ยงเหรอหรือจะกระโดด
น่าจะกระโดดถึง
มึงมึงจับจังหวะกูให้ดีนะ
เฮ้ยกูเกือบไปแล้ว
อ่ะ
หรอ
ไม่มึงต้องมาเกาะตรงนู้นป่ะแบบเราโดดพร้อมกันไปเกาะตรงนู้นแล้วกูก็ปล่อยปล่อยเสร็จปุ๊บกูก็เหวี่ยง
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวกูพุ่งไปก่อนนะ
อ่ะ
อ่ะนะหนึ่ง
อ่ะ
สองสามเฮ้ยเจ้าโอเคไปเลยไปเลยตัวกูเริ่มแดงแล้ว เร็วโอเค โอเค
สามสิบเก้าเมตรไอ้เหี้ย
เชี่ยสามสิบเก้าเมตรไอ้สัตว์อ่ะนะสูตรเดิมสูตรเดิมมึงเดินมึงเดินไปไกล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูวิ่งกูวิ่ง ปุ๊บ
โอเค
เอ้ย เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมถึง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 
เอ้ย
ไอ้
เฮ้ย
เอาไปเหวี่ยงเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเราจะถึงห้าสิบเมตรจริงเหรอวะ เอ้ยกู โด
โอ้ บอกเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างล่างคืออะไรวะ
เฮ้ยทำไมมันต้องลงไปข้างล่างวะเออนั่นดิ ทางนั้นกระโดดกระโดดไปข้างล่างนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนเดิมสูตรเดิมสูตรเดิม
อ่ะ
เดิมสูตรเดิม
เฮ้ย อืม เอาว่าว่า professional
เฮ้ยมันต้องช้ำมากเลยนะจุดอะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวอันดับแรกเดี๋ยวอันดับแรกกูต้องพุ่งไปเกาะพุ่งไปเกาะแล้วไงต่อวะ
ไอ้ เหวี่ยงเสร็จปุ๊บมึงต้องปล่อยเออ
แล้วก็ต้องเหวี่ยงไปข้างหน้า อ๋อถ้ากูต้องจับจังหวะตอนที่มึงเหวี่ยงไปพอดีต้อง
มึงมึงมึงไปจับใช่ไหม ตัวกูจะไปห้อยห้อยเสร็จปุ๊บกูจะเหวี่ยงเหวี่ยงสักแป๊บนึงกูก็จะให้มึงปล่อยปล่อยเสร็จปุ๊บตัวกูก็จะปลิวไปพร้อมมึงเป็นแรงโมเมนตัม
เออ เหวี่ยง
ตัวกูไปถึงนู่นเสร็จปุ๊บกูไปเหยียบแล้วกูดึงมึงขึ้นมา
โอเค
มึงจับนะมึงจับให้ดีนะ
โอเค เฮ้ยไม่ <laughs> ไอสัตว์เมื่อกี้กูกด control แล้วมันไม่เกาะให้อ่ะเฮ้ยไม่เป็นไรอย่างน้อยเราล่วงเราเราก็มา checkpoint ตรงนี้ถูกป่ะเฮ้ยเจ้ามันอุ้ยเหี้ยเกือบแล้วเหี้ยต้องกดไอ้เหี้ย shift shift เหี้ย
เอ๊ะไม่เป็นไรมันยังไม่ถึงสิบสองเมตร ยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่
กูไม่อยากเล่น กูจะร้องไห้
โอเค
เหี้ยกูก็อยากเห็นเหมือนกันว่าห้าสิบเมตรอะเหี้ยกูอยากปีนขึ้นไปบนกำแพงวอลมาเรีย
โอมาเรีย
<laughs> หอยไม่ได้ <laughs> กูไม่เล่นแล้วกูไม่เล่นแล้ว